มอยหนังครับ The Call สายตรงต่ออดีต
뭐 또 궁금한 거 없어?
20년 후에다.
거기 오늘이 며칠이라고 했지?
내가 말이야.
너희 아빠를 내가 다시 살릴 수도 있지 않을까?
아, 신기하네. 진짜 바뀌었네. 너 지금 엄청 당황했지?
일이 잘못돼도 전화기는 끝까지 가지고 있어. 그래야 다시 바꿀 수 있으니까.
누군지 아세요? 연쇄살인마 모형수. 너 아빠한테 무슨 짓을 한 거야?
내가 왜 경찰한테 잡히는지 정확하게 알아.
진짜 네가 그랬구나. 씨, 넌 내가 찾아서 죽여버릴 거야.
이런 사소한 거 하나로 사람 인생이 바뀐다니까.
มอยหนังครับ The Call สายตรงต่ออดีตนะครับ หน้าปกหนังนะครับ เป็นน้องผักก็คือชื่อน้องพักฮเยจิน เฮ้พักชินเฮ เอ๊ะพักอะไรวะเดี๋ยวก่อนพักก่อน แม่บอกให้เธอไปพักก่อน พักอะไรขอโทษเปิด Google แป๊บ
Minutes later.
ผักอะไรอะ ผักสดหรือผักไม่สดครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พักชินเฮ กูชอบเขาจริงปะเนี่ย พักชินเฮนะครับ หรือว่าน้องผักนั่นเอง 5 จุดสนใจของหนังเรื่องนี้ เรื่องแรกนะครับ 1 คือผมสนใจในนักแสดงนี่แหละครับ น้องผัก คือเป็นการแสดงคนเดียวที่ดีอ่ะ มันจะมีบางช่วงบางตอนที่น้องเขาแสดงได้ดี ใช้พลังดูทั้งเรื่องแล้วอ่ะ รู้สึกว่าน้องเขาใช้พลังเยอะมาก 2 นอกจากนักแสดงแล้วที่หน้าตาน่ารักแล้ว แล้วก็มาดูความสามารถในการแสดงแล้วอ่ะ ข้อ2นะครับก็คือเนื้อเรื่องของสายตรงต่ออดีตเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบ ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ขอให้ดูไปสัก5นาทีก่อน พอ5นาทีนั้นปุ๊บทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไป มึงจะไม่สามารถไปขี้ไปเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำเหี้ยหาอะไรได้เลยนะครับ หลังจาก5นาทีนั้นนะครับ บางคนอาจจะไม่เป็นเหมือนผมนะครับ แต่ว่านี่ผมทดลองด้วยตัวเองมาแล้ว ก็คือดูหนังไปครึ่งเรื่องนะครับ ช่วงไคลแม็กซ์เหลืออีกประมาณ15นาทีถึง20นาทีหนังจะจบไปเซเว่น เหมือนแบบป๊อปคอร์นหมดอะไรประมาณนี้ต้องไปเซเว่นก่อน แล้วคือต้องรีบกลับมาดูอ่ะ คือจากแบบที่เราคิดว่ามันจะเป็นแบบพาดหัวที่ดูธรรมดา แต่เรื่องเนี้ยเนื้อเรื่องมันดูแบบธรรมดามาก คือรู้สึกแบบอะไรวะสายตรงต่ออดีตมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคือแบบมึงไปเปลี่ยนอดีตหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องของหนังมาก่อนว่ามันจะเล่าไปในทางไหน แต่เราก็ดูนะ ดูแบบดูไปอ่ะ เพราะว่ามันเป็นน้องผักนี่แหละ เราก็เลยดูใช่ไหมว่า พอพ้น 5 นาทีนั้นไปนะครับ เนื้อเรื่องเริ่มทำให้เริ่มน่าสนใจขึ้น ในส่วนของเทคนิคอันที่ 3 รู้สึกว่าเทคนิคในเรื่องของ CG เขาว่าน่าสนใจมาก ทำได้เนียนมาก คือที่ดูมาทั้งเรื่องอะรู้สึกว่าชอบ CG มันเนียนแบบ เหมือนบางทีเนื้อเรื่องมันจะหลอก แต่พอเราดูรวมๆไปแล้วอะมันดูแบบกลมกลืนไปกับ บทที่ดีอะบทที่มันแบบมีปมเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็ CG เนี้ยมันก็เป็นเหมือนรสชาติของหนังอีกแบบนึง ที่นอกจากจะเล่าโดยความอร่อยของบทมันแล้ว ก็ยังมี CG ที่ทำให้แบบกลมกล่อมเข้ามาอีกอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่ามันเนียนนะ ลองนั่งจับผิดดูแล้วสังเกตดูแล้วก็มือรู้สึกว่ามันเนียนอะไรเงี้ย นอกจาก CG แล้วครับ ข้อ 4 เรื่องบทนะครับ เรื่องบทของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีปมเยอะ ปมในที่นี้เนี่ย มันจะเป็นปม ผูกมาตอนแรกอะเนาะแต่หนังจะไม่ได้เล่างงอะไรนะครับ ไม่ได้เล่างงสับสนอะไรขนาดนั้น เขาเรียบเรียงเนื้อหนังได้ดีมาก ปมเนี่ยที่ผมพูดถึงก็คือ มันจะมีช่วงใกล้จะจบ มันจะมีปมที่มีตำรวจ มีแม่ของนางเอกเข้าไป เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า มันเล่าเชื่อมต่อ อดีตกับปัจจุบันได้ แล้วมันมาเฉลยอีกจุดหนึ่งตอนที่แบบปล่อยความฉลาดของตัวโกงอะ ให้เห็นอะไรเงี้ย การเล่าเรื่องทั้งหมดอะ มันซ้อนในซ้อนแล้วก็ในซ้อนอีกทีหนึ่ง แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่งงว่ะดูแล้วเข้าใจ ดูแล้วมีความแบบรัก ดูแล้วมีความสงสาร พอดูไปครึ่งเรื่อง ดูไปประมาณครึ่งเรื่องนะครับ ที่แบบเฉลยปมแรกไป รู้สึกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะครับ คือบางครั้งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ หรือเราอย่าไปยุ่งกับอดีตมันเลย หรือเราไม่ต้องรับรู้กับอดีตมันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันไปเลยอะไรเงี้ย หนังมันเล่าอ่ะให้เรารู้สึกแบบนี้ ให้เรามีข้อคิดแบบนี้นะครับ 4 จุดของหนังเนี่ยทำให้รู้สึกว่าดูแล้วมันกลมกล่อมมันบันเทิงนะครับ ส่วน ข้อ 5 ตายตอนจบ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ตายตอนจบจริงๆ ถ้าพูดแล้วก็หาว่ามอยเนาะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามันจบยังไง แต่ตอนจบเนี่ยคือแบบอีเหี้ยคือแบบ ต้องเปิดพันทิปอะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ตอนจบต้องไปดูเองครับ